ดูดิ้งวอนั่น
อืม ทุกคน
นี่ วอนะคะ
วันนี้เราจะมา เล่นเกมอะไรไม่รู้ ที่โหลดมาแล้วรู้สึกเล่นสมันมา อุ้ย
เด็กก็เล่นได้นะคะถ้าใครยังเล่นไม่เป็น
เดี๋ยวแล้วนะคะอย่าเพิ่งไปเอาไปแล้ว เฮลิคอปเตอร์ก็มีอะ เฮ้ยรถใครวะเนี่ย ไปเราจะไปเล่นกันนะ เราสามารถกดสูตรอะไรก็ได้ กดที่โทรศัพท์เนี่ยมันสามารถทำได้หลายอย่าง กดตรงนี้ไปถ้ามันขึ้นมาอย่างเงี้ยให้เราพิมพ์สูตรอะไรก็ได้ ถ้าคุณอยากวิ่งเร็วคุณต้องใช้สูตรนี้ D U D E B O L T มันจะวิ่งเร็วมาก แต่ไม่ได้เร็วถึงขั้นแบบ หนึ่งวิถึงพยาโรงพยาบาลอย่างนี้นะเนี่ยมันก็จะเร็วประมาณแค่นี้
ทั้งวันนะคะ
แต่มันสามารถวิ่งแซงรถได้หนึ่งคันเลยนะ
อ่านทะเบียนก่อน
มันสามารถมีตังค์ให้เก็บฟรีนะครับ เราทำงานเราก็ได้ตังค์นะ
สองสิบ
เนาะ
สี่สองสิบ
นี่เอารถจากบ้านนี้มาก่อน บ้านใครไม่รู้เลยขโมยขโมยมาก่อน นี่เป็นร้านขายรถนะ เวลา เอาละเอารถไปขายมันจะเป็นแบบเนี้ยดู เนี่ย มันจะเป็นประมาณเนี้ย
O M G this bad boy fix the muck dead memes in it.
นี่ มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย เวลาเราทำอะ สามแปดสิบสามบาท ถ้าใครคุ้มว่าก็กด yes ไป อันนี้ก็เป็นรถ ที่ มีในตัสนะ แต่ในตัสในเกมนี้มันจะมีจำกัดนะ ให้เราใส่สูตรอันนี้เข้าไป N O S F O R E V E R อ่ะ สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ
เริ่มแล้วค่ะพี่
แคปเลยครับ
พี่จะมาซื้อโทรศัพท์
ถ้าเสร็จแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้แคปก็สามารถย้อนไปได้ สูตรกลางวันกลางคืนก็มีนะ
ที่เป็น
มันจะใช้ได้อย่างไม่จำกัดเลยนะ ไอในตรงในตัดอะไรเนี่ย
หน้าแล้วค่ะพรุ่งนี้ ทำครบรอบเปิดหน้า
ใครอยากโหลดก็สนใจก็มาติดต่อมาได้นะ คอมเมนต์มาในใต้คลิปก็ได้ว่าอยากได้เกมอันนี้ ถ้าใครรู้จักอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ
นี่ค่ะ
เราสามารถไปหาคนได้
นะคะซื้อได้
ไปหาทโอ้ยน่าจะเจ็บมากอะเนี่ยโอ้ย เฮ้ย นอนนอนตายตาปิบปิบ แล้วเมื่อไหร่คุณจะได้เกิดวะ นอนตายอยู่เนี่ย กว่าจะได้เกิดนะครับ เอา เดี๋ยวไปนู่นก่อน เดี๋ยวเอารถไว้ล็อกล็อกรถก่อน โอเคล็อกรถละ สูตรกระโดดสูงก็มีนะ แต่เราไม่ค่อยชอบใช้อะ วิ่งเร็วบางทีก็ไม่ค่อยดีนะ สูตรตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดอะ คนในเมืองตัวเล็กคนในเมืองตัวใหญ่มีหมดนะ อยากให้สอนกดสูตรก็เดี๋ยวสามารถ สามารถคิวคอมเมนต์มาได้นะ ว่ามันมีความลับอะไรในเกมนี้อุ้ย เฮ้ยมันมีต้นคริสต์มาสแล้วเหรอวะ ก็เป็นอัปเดตเวอร์ชันคริสต์มาสแล้วนะ ต้นคริสต์มาสก็เต็มไปหมด
พี่ก็อัปเดตคริสต์มาสเหมือนกันนะคะ โอ้ย
นี่เราก็เอามาไว้ตรงนี้ แล้วก็ไว้ตรงนี้ เฮ้ย
ค่ะ
เออ
ได้โทรศัพท์ใหม่
เฮ้ย มันขยับได้ตัวนี้ สวัสดีครับบี้
นั้นนี่มีโทรศัพท์ใหม่ด้วยดู
สวัสดีครับบี้
ตกแล้วมันไม่แตกอ่ะ
โอ้โห ถ้าเราล้มนี่มันก็จะบวกตังค์มาให้เราด้วย
ใครให้
ดูดิ มันมองอะไรไม่รู้นะครับ
โอ้ผู้หญิงเหรอ
เดี๋ยวเราไปเอารถของเรากันดีกว่า มันไปมันสามารถแบบ อุ้ย ใครตั้งแคมป์วะเนี่ย กู หิมะตกอ่ะ มาหาพวกนี้ดิ โอ้โห เปิดเพลงด้วย มันเต้นอะไรกันวะเนี่ย โอ้ย ท่าเต้น โอ้โห
พี่ว่าพี่จะไป
โอ้โห ท่าเต้นกวนตีน
ขับรถไปไหนก็ค่ะ ตักแล้วค่ะแม่
ไป นี่เป็นรีสอร์ทนะหวัดดีลุง
ถ่ายคลิปอยู่แม่จะมา
โห สวัสดีด้วย
พี่ปอเขาไปถ่ายอยู่
อุ้ย หวัดดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยอ่ะ
ว้าว
ค่ะติดค่ะพี่
อ๋อ ดื่มเหล้า โอ้
ติดมากเลยค่ะ
อยากเล่า โอ้โห
ตรงนี้ดีกว่า
เสียงใครวะเนี่ย
พี่ล้อมค่ะ
นี่เป็นร้านหยวกกล้วย ร้านกล้วย โอ้ มีโทรศัพท์ด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ไปเอา
เฮ้ย เงิน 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 ขอ ขอตัง ขอตังหน่อย ขอ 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 ขอตัง ขอตัง รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา ไม่ต้องเรียก ถ้าปวดหัวมากนะ รัตนา ว่ายังไงวะ รัตนา ว่ายังไง เนี่ยเราก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะ แล้วฟังเสียงดิ
ดูดิว
อย่างชอบเพลงมันอะ ยังกับเสียง beatbox เสียงโอ้โหใครมาตีระฆังมันดังอุ้ย ประตูอัตโนมัติ ชื่อเกมเดี๋ยวก็จะ อัปเดตวันคริสต์มาสแล้วนะไอตัวละครที่สามอ่ะมันก็จะสามารถขยับได้แล้วมันจะไม่นิ่งแล้ว เฮ้ยมีตู้เล่นเกมด้วยตู้เล่นเกม นี่ตู้อะไรวะเนี่ยอ๋อตู้แบบเล่นเล่นเกมไหมนี่อันนี้เป็นตู้อะไรเนี่ยตู้เต้นตู้วิ่งอะไรประมาณนั้นนะ ตู้เต้นหรือตู้วิ่งอะอาจจะเป็นตู้เต้นนั่นแหละ เต้นตามสเต็ป เนี่ยทุกคนโคตรสวยอะ มีประตูอัตโนมัติด้วย นี่น่าจะเป็นฟาร์มแน่เลย นี่ก็เป็นรถของเขาเราสามารถขับได้นะไม่มีใครว่าเลย ไม่แล้ว มันจะมีคนมานั่งเล่นกันอยู่ เนี่ยมาเล่นการพนันกันแน่เลยเนี่ย ฟูแก๊ง อะไรอะ ฟูแก๊งเหรอ อ๋อ นั่งกันเป็นแก๊งเลยอะ คิดดูอะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเสียงของปิมคุงก็ไปดูได้นะครับโคตรฮา เฮ้ยทำไรอะ อะทำไรอะ
No, no.
ทำไร ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเอา ไอ้แน่เอาไม้ฟาด อุ้ยตายด้วยโอ้โหอุ้ยเงินเงิน สิบแปดบาทโอ้โห ยี่สิบหกบาทสิบเอ็ดบาทแล้วก็สามสิบห้าบาท คุ้มมาก นี่เราเราก็เก็บเก็บตังค์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปซื้อไอ้โทรศัพท์ดีไหม เปิดประตูก่อน นี่เป็นบ้านใครวะ เริ่มเย็นแล้วนะกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน มันจะมีคนมาเต้นไหมเนี่ย แล้วก็มีลุงขายน้ำมะนาวด้วย เศรษฐกิจมันไม่ดีไง ซื้ออะไรเอ่ยโอ้โห เฮ้ยอะไรแวบๆเนี่ย จักรยาน ดูนี่นะปั่นจักรยานยกล้อ โหจักรยานเนาะ โอ้ยซานต้า ดูอะไรนี่นะทุกคน นี่หิมะ เอาไปปาใส่คนเนี่ยว่ะ ลุงคนนั้นไปไหนแล้วว่าลุง ลุงครับวันนี้ผมจะมาเล่นหิมะกับลุงครับ ลุงครับผมขอมา ลุงกลัวลุงกลัวอะไรอ่ะ อ๋อลุงลุงกลัวโดนแข่งเหรอ เรียบร้อยลุงอ่ะ สงสารลุงมากอุ้ยระเบิดเต้น มานอนกัน เฮ้ยอะไรเนี่ยสโนว์โกบเหรอ เออขนมปังขิงอ่ะอยากได้ มานอนกันดีกว่านะ ฮึบ นอน หกชั่วโมง นอนแปดชั่วโมงนะวันคือของเราแต่วันนี้เรานอนหกชั่วโมง จะพาไปที่อะไรดีเนี่ย โอ้ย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  เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรนี่นะ พระราชวัง กด slow motion ได้นะเนี่ย นั่นอะไรวะน่ะ จักรยานใหม่ทุกคน เดี๋ยวเราจะขี่จักรยานใหม่